ครับสวัสดีครับ
โอ้โห โอ้โห สวัสดีครับ แหม เห็นลีลาขนาดนี้แล้วคุณแฮมเมอร์ครับผมว่าเลิกงัดข้อไปเต้นฮิปฮอปกันไหมฮะ
ครับ โอ้ ได้พี่ฮิปฮอปก็ได้งัดข้อก็ได้พี่
อ๋อ
แน่นอนพี่
เก่งทั้งคู่ว่า
เก่งทั้งคู่
ฮิปฮอปก็ไม่เคยแพ้ใครเหมือนกัน วันนี้เนี่ยความมั่นใจรู้สึกมีสูงมาก
ครับผมดู
ผ่านมาแล้วครึ่งทางห้าสมัย ยิ่งสูงนี่จะยิ่งหนาว
ยิ่ง
คนที่เป็นฮีโร่ คนที่มองอยู่ข้างล่างก็มักจะมองว่า คนนี้
ครับ
ผมอยากจะล้ม
จริงๆพี่ผมกดดันครับพี่ ผมถือว่าผมผ่านมาห้าครั้งก็จริงพี่แต่คือแบบ ผมรู้ว่าทุกครั้งครั้งครั้งที่หกครั้งที่เจ็ดต่อไปถ้าเกิดผมผ่านผมรู้ห้าสิบ ห้าสิบอย่างนั้นแล้วพี่ผมไม่มั่นใจถึงขนาดแบบเพราะว่าผมรู้แล้วว่าต้องเจอตัวบิ๊กบิ๊กกันแล้วพี่
เอาละครับผู้ท้าชิงคนคนหนึ่ง ซึ่งคนคนนี้ในวงการงัดข้อเมืองไทยเนี่ยรู้จักเขาหมดเขาก็คือหนึ่งในตองอูเหมือนกันครับและที่สำคัญนะครับคุณแฮมเมอร์เป็นคนที่ไหนนะฮะ
ภูเก็ต
ครับผม เขามาจากปักใต้เหมือนกับคุณแฮมเมอร์
ครับ
แต่มาไกลกว่าครับมาถึงมาจาก หาดใหญ่เลยครับผม
โอ้โหคุณเจี๊ยบครับ ผมคิดคำได้คำหนึ่ง
นะฮะ
เสือ สองตัวมาจากถ้ำเดียวกัน แล้วต้องมาเจอกันวันนี้ครับ
ครับผม
เรียกว่าจับหน้ามาชนกันเลย
แล้ววันนี้นะครับเราก็จะรู้นะครับว่าเสือสองตัวเนี่ยสามารถอยู่ในถ้ำเดียวกันได้หรือเปล่านะครับผมว่าคุณแฮมเมอร์ต้องรู้จักเขาดีถ้าเอ่ยชื่อไปนะครับ อยากเห็นแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นช่วงหน้าครับตอนนี้นะครับเราไปตามหานักสู้บาวแดงกันก่อนครับจะไปตามหาที่ไหนนั้นไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เนกกระปุ่นอยู่ที่ตลาดลาดพร้าวซอยร้อยหนึ่งค่ะ
และเรากำลังไปตามหานักสู้บาวแดงค่ะ
กลับเข้าสู่รายการ The Hero ผู้ชนะสิบทิศคุณผู้ชมครับ เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยครับ วันนี้ ได้ดูคู่ต่อสู้ที่ดุเดือดแน่ๆครับใช่ไหมครับคุณเจี๊ยบ
ผมรับรองรับประกันเลยครับว่าวันนี้นะครับเป็นบิ๊กแมตช์จริงๆครับเพราะว่า แต่ละคนนั้นไม่ว่าจะเป็นแชมป์หรือว่าจะเป็นผู้ท้าชิงนั้นล้วนแล้วแต่มาสถานที่เดียวกันเรียกว่าเป็นเสือสองตัวมาจากถ้ำเดียวกันเลยครับ และไปพบกับผู้ท้าชิงเสือใต้ผู้ทรนงคุณบังใหญ่
จอมพลังนักงัดข้อที่จะมาประกาศศักดาความเป็นหนึ่งวันนี้ เป็นนักงัดข้อจากแดนใต้ที่ทั่วทั้งหาดใหญ่ในวงการนี้ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อเขา เพราะเขาคือ เสือใต้ผู้ทรนง บังใหญ่ หน้าที่การงานของเขาก็คือผู้ตรวจการรปภบริษัทชื่อดังแห่งหนึ่งในหาดใหญ่
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หยุดหยุดหยุด
ด้วยรูปร่างที่กำยำและบึกบึนของเขา
มานี่ก่อน
อาจทำให้ผู้ร้ายถึงกับเกรงกลัวในพละกำลังที่แฝงอยู่ของเขา จนเปลี่ยนใจไม่ก่อเหตุร้ายเลยก็ได้ กว่าจะได้มาถึงขั้นนี้เขาต้องฟิตซ้อมร่างกายตลอดมา บังใหญ่เริ่มเข้าสู่วงการงัดข้อมาแล้วนานนับสิบปีและคว้าแชมป์มาแล้วมากมายจนชื่อของเขาดังกระฉ่อนไปทั่วแดนใต้เมื่อหลายปีก่อน แต่วันนี้เขาจะต้องมาประลองฝีมือกับนักงัดข้อรุ่นน้องที่กำลังมาแรงอย่างแฮมเมอร์ ทำให้เขาต้องเร่งฝึกฝนมากขึ้นอีก ด้วยหวังจะขึ้นมาประกาศศักดาความเป็นหนึ่งอีกครั้งให้คนทั่วประเทศได้ประจักษ์ กล้ามเนื้อที่แน่นฟิตเปรี๊ยะในวันนี้ สามารถพิชิตแชมป์แรปผิวสีอย่างแฮมเมอร์ได้หรือไม่ ต้องคอยติดตามอย่างไม่กระพริบตา กับเขาคนนี้ บังใหญ่เสือใต้ผู้ทรนง
เจอกันแน่แฮมเมอร์
สวัสดีครับ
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 ใช่ครับ เข้าวงการงัดข้อมานานแค่ไหนแล้วครับ
สิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปี
ครับ
คุณแฮมเมอร์กี่ปีแล้วครับ
ของแฮมเมอร์ประมาณสักเจ็ดปีถึงห้าหกปีเนี่ยหกปีครับแน่นอน
หกปีพี่บางใหญ่สิบกว่าปี
ครับผม
ครับ
รุ่นแรกเลยป่ะครับ
ข้อจะงัดก่อน
ก็ก็น่าอย่างนั้นแหละครับ
สิบกว่าปีเนี่ยพี่งัดข้อมาเคยได้ตำแหน่งอะไรมาบ้างครับ
ก็ได้มาหลายตำแหน่งครับแชมป์จังหวัดเลยครับ
จังหวัดอะไรครับที่ไหนบ้างครับ
จังหวัดสงขลาครับ
สงขลา
ครับ
ครับผม
รุ่นไหนครับ
รุ่นแปดสิบห้ากิโลครับ
แปดสิบห้ากิโล
แปดสิบห้ากิโล
ครับ
ถือว่ารุ่นใหญ่นะครับ
ครับ
พี่บางใหญ่ครับผมไม่ได้ละลาบละล่วงนะครับแต่ผมอยากถามครับในเมื่อพี่ใส่เฝือกมาขนาดนี้แล้วพี่จะสู้เขาไหวนะครับ
ครับ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่เฝือกครับอันนี้จะเป็นตัวเล่น forearm ครับ
นี่แสดงว่ามืออาชีพจริงๆเลยนะครับอันนี้ใช้สำหรับงัดข้อเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช้สำหรับงัดข้อโดยเฉพาะเลยครับ
เหรอฮะ
ครับ
ไหนผมขอโทษนะครับผมต้องใส่ดูฮะ ยังไงฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คิดตั้งแต่แรกเนี่ยแหมขำดีนะ
เออใช้ได้นะฮะ
ครับ
ไล่ตรงขีดๆนี่มีเพื่ออะไรฮะ
มันช่วยอะไรได้บ้างครับพี่บางใหญ่ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวยืดหยุ่นนะครับ
ปรับความหนัก
คือจะทำให้ข้อของเราแข็งแรงกับ
ความ
forearm ด้วยครับ
โอ
ตัวนี้จะมีประโยชน์มากเลยครับ
้ นี่แสดงว่าพี่บางใหญ่นี่มืออาชีพจริงๆนะครับนี่ขนาดแชมป์ผมห้าสมัยยังไม่มีใช้แบบนี้เลยครับเห็นมายกเหล็กลงข้างนะฮะ
คุณแฮมเมอร์เคยเห็นไหมครับถามจริง
ครั้งแรกนะครับพี่เนี่ย
ครั้งแรกที่เคยเห็น
ครับที่เจอของจริงครับ
นะฮะ
โอ้โห
ก็
ครับผม
พี่บางใหญ่แล้ว
คุณแฮมเมอร์ทำไมมัวแต่ไปยกเหล็กอยู่ข้างๆเวทีล่ะครับ
ไม่รู้ว่าพี่ผม
เขามาแบบบ้านๆเนี่ย
โอ้
บ้าน
ผมเจออะไรผมยกหมดเลย
จริงๆครับโอ้
ๆยก ทำไมถึงต้องฝึกขนาดนี้ครับพี่
คือจริงๆแล้วเจอกับแชมป์ห้าสมัยนี้เราจะประมาทไม่ได้ครับ
โอ้โห
ครับ
แสดงว่าฝึกฝนเทคนิคพิเศษตัวนี้มาเพื่อคุณแฮมเมอร์โดยเฉพาะ
ครับ ใช่ครับ
พี่บางใหญ่ครับถ้าเกิดผมจะขออนุญาตให้พี่ถอดเสื้อตัวนอกได้ไหมฮะ
ต้องมีความแข็งแกร่ง ได้ครับได้
ผมอยากชมกล้ามแบบชัดๆเลยนะ
น้ำหนักตอนนี้แปดสิบเก้าอายุสี่สิบสอง
ครับ ฮะ
นะครับ
โอ้โห ใหญ่มากเลยครับ
นี่ฮะ
โอ้โห
รอบแขนเท่าไหร่ครับพี่บางใหญ่ครับ
สิบแปดครึ่งครับ
สิบแปดครึ่ง คุณแฮมเมอร์ความมั่นใจในวันนี้
ห้าสิบห้าสิบ
เดี๋ยวครับคุณแฮมเมอร์ครับทำทำไมไม่แรงตายกันล่ะครับแรงตายกันนะ
เดี๋ยว
แรงตายดีกว่าครับผมครับผมผมมั่นใจคือแบบห้าสิบห้าสิบ
ครับผม
ห้า
เออ
อืมห้าสิบห้าสิบเพราะว่าผมแลกกล้ามเนื้อของเขาเลยว่าแข็งแรง
สิบห้าสิบห้าสิบ
มันเป็นได้นะพี่ร่วงทำไมไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว
อืม
คือแบบ
นะ
ผมแลเลยว่าวันนี้สู้สู้ซี่วันนี้
ดูสิเลย
ครับผมสู้ซี่เพราะว่าร่างกายคล้ายๆกันอืมครับผมเพราะว่าไม่
อืม
ไม่ว่าเผื่อ เต็มเต็มที
วันนี้ผมก็จะมา ล้มแชมป์ให้ได้
ขออนุญาตครับขอเทียบแขนนิดนึงครับ
ครับผมขออนุญาตถอดถอดเสื้อ
เห็นแล้วไม่ชัดนะฮะขออนุญาตครับ
ได้พี่
มาชมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะฮะ
ขอพร้อมกันเลยครับ
ครับผม
เอาละครับวันนี้ครับเสือสองตัวต้องมาเจอกันครับเสือตัวไหนที่จะสิ้นลายก่อนกันครับพร้อมแล้ว เชิญขึ้นบนลานประลองครับ
นี้ที่ผมมีประสบการณ์มากกว่าแฮมเมอร์ผมก็จะเอาประสบการณ์ที่ผมใช้มานะฮะมาฮัดกันเมื่อให้เต็มที่เลยครับผมฟิตมาเพื่อจะ มาฮัดข้อโดยเฉพาะเลยครับเพื่อจะมาล้มแชมป์
โอ้โหกดดันมากผมยอมรับว่ากดดันมากครับที่เขาพูดอาจจะมันจริงแต่สำหรับผมผมคิดว่าคือแบบ ดีที่เขาแบบ ได้ฟิตมาสามเดือนเต็มๆที่ต้องการจะมาเจอผมไม่ว่าสูงขนาดไหนก็ยิ่งหนาวมันคืนจริงๆแต่คือแบบ ใจผมเต็มที่อยู่แล้วไม่ว่ายังไงครับผม
มาถึงช่วงเวลาของการแข่งขันครับวันนี้ครับดุเดือดแน่ๆครับ
ครับ
ระหว่างแชมป์ผู้ครองความยิ่งใหญ่นะครับเป็นแชมป์ห้าสมัยอย่างคุณแฮมเมอร์ครับจะต้องมาเจอเสือใต้ผู้ทรนงอย่างพี่บางใหญ่นะครับวันนี้เสือสองตัวมาโคจรมาเจอกันแล้วครับ
เรียกได้ว่าเป็นบิ๊กแมตช์จริงๆนะครับวันนี้
เอาละครับลุ้นกันแล้วครับแชมป์พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ผู้ท้าชิงพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วแขนขวายกที่หนึ่งประจำที่ ยกที่หนึ่ง เริ่มดึงดึงดึงไปดึงไว้ครับต้านไว้ระวังข้อศอกด้วยนะครับระวังข้อศอกด้วยนะครับ ดึงไว้ต้านไว้ดึงกลับไปกลับไปให้ได้ กลับไปให้ได้ระวังข้อมือหลุดด้วยนะครับ ต้องดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ ดึงไว้ให้ได้ ออกแรงได้เต็มที่ครับเรียกเสียงได้นะครับตะโกนออกมาได้เลย ดึงมาได้เลยยังนะครับยังครับยังนะครับโอ้ยแข็งมากเลยครับระวังนะครับระวังข้อศอกลอยด้วยครับดึงไว้ครับดึงไว้ เรียบร้อยครับโอ้ยสุดยอดครับโอ้โหโอ้โห
ของพี่บังใหญ่
ที่ผ่านมาเราผิดพลาดตรงไหนครับพี่
เอาชิงจังหวะได้ก่อนครับ
ชิงจังหวะได้ก่อน
จังหวะ
ครับ
ในยกนี้นะครับยกแรกแชมป์ชนะครับ เรามาลุ้นกันในช่วงหน้าครับกับ
The Hero ผู้ชนะสิบทิศ
กลับเข้าสู่รายการ The Hero ผู้ชนะสิบทิศ
The Hero ผู้ชนะสิบทิศ
ยกแรกนะครับแชมป์ชนะไปยกนี้ผู้ท้าชิงครับพี่บางใหญ่ ต้องชนะเท่านั้นมีทางเลือกเดียวเพราะฉะนั้นกำลังที่มีทั้งหมดพละกำลังรีดออกมาให้หมดครับพี่เอาใจช่วยครับ
ครับ ครับ
แชมป์ครับ
ครับผม
ถ้ายกนี้ชนะเป็นแชมป์ต่อทันทีนะครับ
ครับ
เอาละครับแชมป์พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ผู้ท้าชิงพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วยกที่สองแขนซ้ายประจำที่ ยกที่สอง เริ่มลุยเลย ระวังข้อศอกด้วยนะครับดึงมาดึงมาดึงไปได้ระวังข้อศอกด้วยครับ โอ้ยไม่น่าเชื่อครับเดี๋ยวโอ้ยสุดยอด
เขาก็ เอ่อเป็นคนที่รู้จักกันมาก่อนนะฮะแล้วก็ ไม่เคยนัดข้อกันมาก่อนนะฮะมาเจอกันบนเวทีนี้ผม รู้สึกภูมิใจในการที่มาแข่งขันครั้งนี้ครับผมคิดว่าถ้าเขาทำได้แล้วก็ฟิตร่างกายแข็งแรงนะครับ เขาคงจะได้ถึงสิบสมัยครับ
มัน หนักจริงๆยิ่งสูงยิ่งหนาวแล้วแหละผมรู้ยิ่งหนาวกว่าอีกแน่นอน ใจผมคิดผมอยากจะทำให้เต็มที่ อยากจะแบบ คว่ำทุกคนที่แบบมาแข่งกับผมผมจะทำให้ได้ ขอให้เชียร์ต่อไปก็แล้วกันฮะไม่ว่าไงผมจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด
และวันนี้คุณแฮมเมอร์เป็น The Hero ผู้ชนะสิบทิศแชมป์งัดข้อสมัยที่หกครับ คุณแฮมเมอร์จะต้องกัน